นักเรียนนะครับที่ออกมาต่อต้านผ่านแฟนเพจต่อต้านการสอบ U-NET จากสทศรณรงค์ไม่เห็นด้วยกับการสอบ U-NET นะครับล่ารายชื่อ 50,000 รายชื่อเพื่อแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลังเกิดกระแสต่อต้านจากหลายฝ่าย คุณธนัญญาพิพิธวณิชการผู้สื่อข่าวของเราไปพูดคุยกับแกนนำที่ได้รับคำอธิบายนะครับว่าสาเหตุสำคัญที่ไม่เห็นด้วยกับการสอบในครั้งนี้เนื่องจากแต่ละสถาบันมีหลักสูตรการเรียนการสอนที่แตกต่างกันไป ชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
ยอดกดไลค์นับแสนคน แสดงให้เห็นถึงกระแสสังคมที่ให้ความสนใจต่อการต่อต้านการสอบ U-NET ตามแนวคิดของสทศ.ผ่านเว็บเพจนี้ที่มีผู้ให้ความสนใจอย่างรวดเร็ว แม้จะเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมา ตามติดมาด้วยแคมเปญรณรงค์ผ่านเว็บไซต์ change.org ที่เปิดให้ประชาชนร่วมลงชื่อ เพื่อเสนอให้สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ ยกเลิกการสอบ U-NET ซึ่งจะมีกำหนดสอบเป็นครั้งแรกในปีการศึกษาหน้า ยังขาดอีกเพียงประมาณ 6,000 ชื่อเท่านั้น ก็จะครบ 50,000 รายชื่อตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ Facebook Fanpage เป็นพื้นที่สาธารณะที่สะดวกต่อการสื่อสาร แต่ที่ผ่านมาการเคลื่อนไหวรณรงค์คัดค้านในโลกออนไลน์ มักจะถูกมองว่าเป็นเพียงกระแส ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่ครั้งนี้ผู้ก่อตั้งและดูแลแฟนเพจนี้ตั้งใจใช้เป็นกระบอกเสียงแสดงออกอย่างมีเหตุผล เพื่อเป็นแรงขับให้เกิดการยอมรับในที่สุด
ใช่ครับ คือจริงๆแล้วเพจนี้ไม่ได้ตั้งมาเพื่อ ด้วยอารมณ์อย่างเดียว นะครับ แต่การที่เราจะส่งเสียงไปถึงผู้ใหญ่ได้นะครับ การที่เราจะส่งเสียงไปถึงใครต่อใครได้ แน่นอนเหตุผลคือตัวที่เราจะนำไปต่อสู้
ผู้นำการต่อต้านซึ่งเรียนอยู่ในระดับอุดมศึกษาชั้นปีที่ 3 ยืนกรานว่าการสอบ U-NET ไม่ได้ช่วยวัดความรู้และมาตรฐานของบัณฑิตระดับปริญญาตรีได้จริง เพราะแต่ละสถาบันการศึกษามีหลักสูตรการเรียนการสอนที่แตกต่างกัน
ความเป็นวิชาการเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่กรอบเดียวนะครับ ทฤษฎีความรู้ในบางครั้งเนี่ยมีการหักล้างเองซึ่งกันและกันอยู่เสมอนะครับ ฉะนั้นจึงไม่ควรมีข้อสอบกลางตรงนี้ออกมาเพื่อวัดนะครับ เพราะว่าการเรียนมหาลัยมันคือความหลากหลายแล้ว เป็นคณะ แต่ละอย่างก็เป็นความรู้เฉพาะด้านแล้วนะครับ แล้วก็แต่ละมหาลัยเนี่ยครับก็เน้นน้ำหนักไม่เหมือนกันด้วย
เสียงคัดค้านจากสังคมออนไลน์ที่ดังออกมาในสังคมทำให้เกิดการประชุมเครือข่ายผู้นำนิสิตนักศึกษา 27 มหาวิทยาลัย ภายใต้ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย นายธีรศักดิ์ จีรตราชู ผู้ประสานงานนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรยืนยันว่า ที่ประชุมมีท่าทีคัดค้านการสอบ U-NET และได้ให้แต่ละมหาวิทยาลัยกลับไปประชุมเพื่อออกมติของแต่ละมหาวิทยาลัย โดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้แจ้งมติคัดค้านอย่างเป็นทางการแล้ว
ที่ผมกำลังทำควบคู่ไปกับแนวทางเพจนี้ก็คือประสานให้องค์กรของแต่ละสถาบันกับเพจเนี่ยควบคู่ไปด้วยกัน แน่นอนว่าเพจมีความชอบธรรมทางด้านของตัวแทนของประชากร คนไทยที่เข้ามากดไลค์และเห็นด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนสถาบันก็เป็นของเครือข่ายที่ต้องรับผลของ U-NET นี้เราจะควบคู่ไปด้วยกัน และจะทำอย่างเป็นรูปธรรมในอีก
ธีรศักดิ์ไม่อยากเห็นอนาคตของหนุ่มสาวที่กำลังจะจบการศึกษาระดับปริญญาตรีและก้าวสู่ชีวิตการทำงานซึ่งรวมถึงชีวิตของเขาเองต้องขึ้นอยู่กับการทดสอบที่ถูกมัดมือชกโดยสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติซึ่งเคยผิดพลาดในการจัดสอบที่ไม่ได้มาตรฐานครั้งแล้วครั้งเล่า ธนัญญา พิพิธวณิชการ NBT News Focus